ตอนหาเสียงก็บอกว่าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลทำได้ทันที อายุ 16 ปี ขึ้นไปได้ทุกคน
เสียงมึงผิดพรรคอะ
โอเคกูดู
เล่นไปเถอะเล่นไปเถอะเดี๋ยวกูพักให้
อ๋อโอเค
เสียงมึงผิดพรรคต้องชี้แจงแบบนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็พ้นช่วงหาเสียงมานานแล้ว
มันต้องแห่แบบพี่หนุ่ยป่ะแห่
ช็อตใหญ่ช็อตใหญ่
ช็อตใหญ่
แม่
งั้นเอางี้ เรา ลดคนลงไหมเอาเฉพาะคนที่มีบัตรคนจนน่ะแบบนี้โอเคเลยนะ
ไม่ได้โครงการนี้ไม่ใช่โครงการช่วยคนจนโครงการนี้ไม่ใช่คนจนช่วยคนจนถ้าไม่แจกประเทศลุกเป็นไฟ ไอ้เหี้ยกี้สะเพื่อนหายเลยจอน จอนจอนไปไหนวะเนี่ย จอนกูกลับมาแล้วมันเป็นไปได้จริงๆเหรอวะที่หยิบมาใส่แล้วมันจะเป็นน่ะเอาแค่แตะๆพอมั้ง เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยไม่เอาดีกว่าบ้า